นั่นแหละครับแน่นอนครับจั่วหัวมาแบบนี้ครับวันนี้ผมมีสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดมาแนะนำอีกแล้วครับวันนี้พิเศษนิดนึงครับไม่ใช่สมาร์ทโฟนธรรมดาครับไม่ใช่ rugged phone เหมือนที่เคยแนะนำไปนะครับแต่อันนี้เขาให้สมญานามว่าเป็น sport phone ครับว้าว sport phone อย่างนี้มันต้องเหมาะกับสายลุยๆอย่างแน่นอนเลยครับตัวที่ผมมาแนะนำในวันนี้ก็คือ Oukitel WP8 Pro แน่นอนครับว่าโทรศัพท์ใหม่ออกจะต้องมาพร้อมกับโปรโมชั่นหรือของแถมสุดพิเศษมากๆอยู่แล้วครับแต่อันดับแรกเรามาทำความรู้จักกับ Oukitel WP8 Pro กันก่อนดีกว่านะครับว่าทำไมเขาถึงได้ชื่อว่า Sport Phone ครับมา Oukitel WP8 Pro ดีไซน์เรียบหรูสวยงามทันสมัยดูสปอร์ตไม่เชื่อก็ลองมองดูรอบๆเครื่องสิครับ เหมาะกับคนที่ใช้ชีวิตสายลุยถึงไหนถึงกันจัดเต็มไปเลยครับ หน้าจอ หกจุดสี่เก้า นิ้วให้คุณเต็มตากับทุกช่วงเวลาดีๆของชีวิต กันน้ำได้ลึก หนึ่งจุดห้า เมตรถึงครึ่งชั่วโมงเลยทีเดียวกันฝุ่นและที่สำคัญกันกระแทกครับ กล้องเซลฟี่ แปด ล้าน triple camera กล้องตัวหลัก สิบหก ล้านพิกเซล มีเลนส์ macro ระยะโฟกัส สอง เซนติเมตร และปลดล็อกด้วยลายนิ้วมือ มี เอ็น เอฟ ซี และรองรับ Google Play ซี พี ยู MediaTek Octa Core หน่วยความจำ หกสิบสี่ กิก แรม สี่ กิกครับ แบตเตอรี่ให้มามากถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์ว้าว ที่สำคัญ Android สิบ แน่นอนครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็คือ Oukitel WP8 Pro สมาร์ทโฟนสำหรับสายลุยครับ ว้าว บอกแล้วไงครับว่านี่คือ sport phone ครับสำหรับสายลุยจริงๆครับ ซึ่งปกตินะครับไอ้เจ้าพวกเนี้ยมันเป็นประเภทเขาเรียกว่า rugged phone นะครับคือโทรศัพท์ที่แบบว่าอึดถึกทนอะไรประมาณนี้นะครับพวกนี้ส่วนมากจะมีน้ำหนักที่มากครับแต่อันนี้ที่เขาให้ชื่อว่าเป็น sport phone เพราะว่ามันเบาครับเป็นโทรศัพท์ที่อึดถึกทนแต่เบาและเหมาะสำหรับสายลุยครับโอ้โหสุดยอดครับผมว่าผมเพิ่งเคยรู้จัก sport phone ผมว่าอันนี้น่าจะเป็นเครื่องแรกของโลกเลยซะด้วยซ้ำนะครับว้าวแน่นอนครับว่าผมมาบอกเพื่อนๆแบบนี้ต้องมีโปรโมชั่นเด็ดอยู่แล้วครับราคาปกติขายอยู่ที่ หนึ่งร้ ร้อยเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า เหรียญหรือพูดง่ายๆก็ประมาณ หกพัน บาทไทยนั่นเองครับแต่เมื่อซื้อณตอนนี้ครับณช่วงเวลาวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า กันยานี้เพื่อนๆจะได้ราคา หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดเก้าเก้า เหรียญหรือตีเป็นเงินไทยประมาณ สามพันหกร้อย บาทเท่านั้นครับถูกกว่ากันเกือบครึ่งนะครับ ยังไม่พอครับถ้าเพื่อนๆสั่งซื้อเป็น สี่ร้อย ออเดอร์แรกครับก็รับฟรีๆไปเลยครับหูฟังไว้เลยครับโอ้โหพระเจ้าช่วยลดแลกแจกแถมครับถ้าใครกำลังที่จะหาสมาร์ทโฟนเครื่องใหม่อยู่แล้วต้องการแบบอึดถึกทนแบบ sport phone แบบนี้ครับจัดเลยครับอย่ารอครับซื้อในช่วงนี้ได้ทั้งถูกและของแถมด้วยครับย้ำอีกครั้งนะครับวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า กันยายนนี้เท่านั้นนะครับที่ได้ราคานี้และโปรโมชั่นนี้นะครับสนใจลิงก์ใต้วิดีโอผมเลยนะจ๊ะและนอกเหนือจากนี้นะครับแน่นอนครับว่าเป็น sport phone เป็น rugged phone นะครับผมมีวิดีโอที่เขาทดสอบกันฝุ่นกันน้ำกันกระแทกทั้งหมดมาให้เพื่อนๆดูครับให้ดูความโหดของเขาครับว่าเขาอึดถึกทนได้มากขนาดไหนครับมาดูกัน มาครับอันแรกนี้ครับก็คือแบบกันฝุ่นกันน้ำมาพูดง่ายๆนะครับทดสอบครับนี่เอาโทรศัพท์มาขุดทรายครับ ที่ริมทะเลครับ โอ้คนที่ไหนก็ทำกันแบบนี้ครับบ้าไปแล้วครับคืออยากจะโชว์ให้ดูครับว่าโทรศัพท์เขาแข็งแรงมากใช้แทนจอบได้เลยก็ว่าได้นะครับเนี่ยครับว้าว นี่แล้วก็แช่ลงไปน้ำแล้วกบทรายลงไปครับถ้าเป็นโทรศัพท์เครื่องอื่นจะเป็นไงครับ iPhone Samsung เก้าเมื่อไหร่อย่างนี้บอกเลยโอ้โห เฮ้ยนี่มันสายผมเลยเนี่ยสายฝังดินเนี่ยเอาเหยียบซ้ำอีกโอ้ไม่มีปราณีเลยครับ เรียกเพื่อนมาดูด้วย <laughs> จากนั้นก็ทิ้งไว้ถึงห้าชั่วโมงครับโทรศัพท์ต้องอยู่ในน้ำและทรายถึงห้าชั่วโมงครับจากนั้นก็มาขุดต่อครับก็ขุดโดยใช้โทรศัพท์ไอ้เจ้า ดับเบิลยู พี แปด Pro นี่แหละครับอีกเครื่องหนึ่งโอ้โห อาการหนักอาการหนักนี่ครับเจอแล้วครับดูสิครับฟึบเป็นไง เหมือนเดิมวิดีโอยังเล่นอยู่เลยทัชได้เหมือนเดิมไม่เป็นอะไรเลยครับว้าแล้วก็ไปล้างน้ำโอ้โหนี่โทรศัพท์นะครับ ว้า โอ้โห ไม่มีคำว่าปราณีเลยครับพี่จีนนี่เขาโหดจริงๆนะครับเนี่ย <laughs> นะแต่สุดท้ายก็เห็นไหมครับใช้ได้เหมือนเดิมไม่เป็นอะไรเลยครับว้าวอ่ะแล้วมาต่ออีกวิดีโอนึงครับอันนี้คือการทดสอบแรงกระแทกนะครับดูครับว่าเขาเอาไปทำอะไรครับบ้าครับป่าเถื่อนขั้นสูงสุดเลยครับนี่ดูครับเห็นข้างหลังไหมครับนั่นคือเครื่องซักผ้าครับเขากดอัดวิดีโอแล้วใส่เข้าไปในเครื่องซักผ้าครับโอ้โห โอ้ นี่เขาต้องลงทุนหนักมากขนาดนี้เลยเหรอครับ มาดูครับเสร็จแล้วเขาเขาก็เปิดเครื่องทำงานเลยนะครับ เรามาดูกันครับว่าโทรศัพท์ของเขานี่จะเป็นยังไงครับนี่ด้านขวานี่คือภาพข้างในนะครับภาพจากกล้องวิดีโอครับว้าไปครับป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 ับอุ้ยเละบอกเลยนะว่าออกมาเละแน่นอนอย่างนี้ไม่น่ารอด โอ้ยมาแล้วครับมีใส่ผงซักฟอกด้วยโอ้หนัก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  บุบบับบุบบับโอ้โห ยังไงก็เละบอกเลยขนาดนี้ครับอืมอ่าเดี๋ยวเวลานะครับเอามาดูสี รึบเฮ้ย ฮู้เฮ้ย ยังเป็นสภาพเครื่องอยู่แล้วคือยังใช้ได้ยัง touch ได้อยู่อาจจะมีร่องรอยบ้างเล็กน้อยแต่ touch ได้อยู่ครับเล่นวิดีโอได้เป๊ะเหมือนเดิมเลยว้าว One of the most durable smartphone ครับ โอ้โห โทรศัพท์ว่าโหดแล้วไอ้คนที่ไปทดลองอะผมว่าโหดกว่าอีกนะครับโอ้โหนี่เขาทดลองแบบ ไม่กลัวเสียดายของเลยนะครับเนี่ยแต่สุดยอดจริงๆนะครับเห็นไหมลืมโทรศัพท์ไว้ในกระเป๋ากางเกงลงเครื่องซักผ้าไปก็ไม่ต้องกลัวพังครับว้าวและทั้งหมดที่ผมให้เพื่อนๆดูไปนี่นะครับคือความเฟี้ยวของสมาร์ทโฟน Oukitel WP8 Pro นะครับย้ำอีกครั้งนะครับว่าอยากได้ต้องรีบซื้อนะครับโปรโมชั่นนี้มีแค่ช่วงวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า นี้เท่านั้นนะครับที่จะได้ราคาสุดพิเศษพร้อมของแถมครับถ้าซื้อหลังช่วงเวลานี้ไปก็ต้องเป็นราคาเต็มแล้วครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า เหรียญหรือประมาณ หกพัน บาทครับยังไงถ้าเพื่อนๆมีแผนที่กำลังจะเปลี่ยนสมาร์ทโฟนอยู่พอดีนะครับผมก็ขอฝากตัวนี้ด้วยครับ Oukitel WP8 Pro ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจเพื่อนๆด้วยนะครับฝากไว้รับพิจารณาด้วยนะครับลิงก์ทั้งหมดทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ใต้วิดีโอของผมนะครับเข้ามาดูข้อมูลเพิ่มเติมได้นะจ๊ะโอเควันนี้มีเท่านี้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับรวมไปถึงแชร์วิดีโอดีๆแบบนี้ไปให้คนที่คุณรักดูด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับสั่งเลยดีไหมเนี่ยฮะถูกจัง หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดเก้าเก้า เหรียญวู้สั่งเลยดีกว่าไหมอ๋อ